สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมวันนี้ Wongautocar จะพามาดูรุ่นเปิดตัวใหม่ของ Fortuner เรียกได้ว่า ค่อนข้างฮือฮานะ เพราะว่าในกลุ่มตลาด พี พี วี นะฮะหรือว่ารถ หรืออีกอย่างหนึ่งที่คนเรียกว่า เอส ยู วี ละกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยในกลุ่มตลาดบ้านเรามีหลายแบรนด์มากๆ แล้วก็ด้วยจากราคาที่มันไม่ค่อยแรงครับทำให้ช่วงราคาตั้งแต่หนึ่งล้านหนึ่งถึงหนึ่งล้านห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดเอามากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Toyota เขาได้ผลิตรุ่นนี้ออกมาครับ คือ Toyota Fortuner Leader ที่มีช่วงราคาอยู่ที่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมจะเป็นตัวรุ่น สองจุดสี่ Leader G จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะฮะ ถัดมาก็จะเป็น Leader V ตัวนั้นจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสน กว่ากว่านะอ่าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ตัวท็อปสุดจะเป็น Leader V ขับ สี่ นั่นเองครับผมตัวนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นประมาณนะ ซึ่งเรียกได้ว่า ปีนี้เนี่ยเราได้เห็นกลุ่มตลาดแข่งขันกันดูเดือดเอามากๆแน่นอนนะฮะที่ตั้งอยู่ข้างๆเราตัวนั้นก็จะเป็นพี่ใหญ่ครับคือ Toyota Fortuner จี อาร์ Sport นะครับผมตัวนั้นก็ Legender เนาะอืม ถามว่ามันมีอะไรที่เห็นแล้วดูรู้เลยว่าเป็นตัวที่ Leader นะฮะก็คือตัวนี้ครับ ตัวกระจังหน้าแล้วก็ชุดไฟหน้าที่มันเห็นได้เด่นชัดเลยว่ามันแตกต่างกันนะครับผม ตัวชุดโคมไฟหน้าของเขานะฮะถ้าเป็นตัว Legender เนี่ยมันจะมีการขีดๆนะฮะ ตัวโคมไฟหน้าแล้วตัวชุดไฟหน้าเนี่ยเขาจะดูค่อนข้างใหญ่กว่านะครับถ้าเป็นตัว Leader เนี่ยเห็นป่ะเส้น Daytime Running Light นะครับผมไฟ แอล อี ดี นะครับ Bi-beam แอล อี ดี เนี่ยตัวนี้จะเปิดสูงต่ำอัตโนมัติเนาะแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะฮะ แอล อี ดี ถ้าเป็นตัว Legender นะครับมันจะมี การคาดกลางตรงนี้ออกมานะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับ ถัดลงมาตัวนี้ก็จะเป็น Daytime Running Light เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสวิฟกับตัวไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวนะครับเป็นสีส้มวิ่งมาก็จะเหมือนกันตัวรุ่นพี่ใหญ่เนาะ ถัดมา ก็คือตัวกระจังหน้าครับที่มันมีการแตกต่างกันก็คือตัวดีไซน์มันจะดูถี่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะฮะเห็นไหมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าตัวเดิมเนี่ยมันจะดูใหญ่กว่าจะดูมี การโฟลว์ของอากาศเข้าได้ดูดีกว่านั่นเองครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะดูเหมือนแบบงานละเอียดถ้าเป็นตัว V ตัว V เนี่ยจะได้ตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาแต่ถ้าตัวเริ่มต้นคือตัว G เนี่ยจะไม่ได้กล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเอง อือหื นี่กล้องเขาก็บิ้วมาเนียนนะ เห็นไหมแบบนี้เลย ที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกันชนครับ อืม ตรงนี้จะทำเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้มานะฮะ จะดูตัดกับตัวรถได้ดูสวยนะฮะผม แล้วก็ถ้าเป็นสีของรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ถ้าผมจะไม่ผิดมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีแดง แล้วก็สีที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือตัว Pearl White นั่นเองครับ แล้วก็มี Silver มี Dark Grey แล้วก็มี Altitude Black ถ้าเป็นตัว อ่า Emotion Red นะครับผมหรือว่าตัว Platinum White เนี่ยหรือว่าขาวมุกนะครับ จะบวกตังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม อืม นี่อ่ะแล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าตรงนี้นะครับ เขาทำเป็นสีดำ ดำเปียโนนะ แต่ว่าไม่มีผลึก ไม่มี texture ของตัว อ่า เหมือนแบบเมทัลลิกมาไม่มีนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน เห็นไหม อืม แบบนี้นะครับ แล้วก็อ่ะเรามาดูฝั่งสว่างๆหน่อย ถัดมานะครับผมก็ดีไซน์ลายล้อแม็กเนี่ยจะเหมือนกันกับตัว จี อาร์ หรือว่ารุ่นรุ่นอื่นของ Legender เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าตัว ลายล้อแม็กนะครับ จะมีการปัดเงาแบบนี้นะครับผมเป็นโครเมียม แล้วก็ด้านในตัดกับสีเทาดำแบบนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นยางมิชลินนะครับผม สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง อือฮึ หูกระจกด้านบนก็ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ถ้าตัวนี้ผมจะไม่ผิดเขามี blind spot มาให้ด้วย นี่เห็นไหม สัญลักษณ์ blind spot ตรงนี้นะฮะ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับ support ตัว T-Connect ของ Toyota ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Find My Car นะครับ หรือว่าพวก เอส โอ เอส ระบบช่วยเหลือต่างๆ หรือว่าตรวจเช็คสภาพรถอะไรพวกเนี้ยเขามีให้แล้ว ที่เห็นเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งชัดจริงๆเลยนะครับผมก็คือตัวชุด ด้านบนครับผมที่ถ้าเป็นตัว จี อาร์ เราให้ดู จี อาร์ ก่อน เห็นปะ มันเป็นสีดำเงาแบบนั้นนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยจะเน้นดูคลีนครับ ดูผู้ใหญ่ ดูจะโชว์ความดุดันแต่แอบหรูหราดูเรียบง่ายนั่นเองครับ ด้านล่างก็จะมีการเดินด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้มานะครับ แล้วก็มือจับประตูทั้งสี่บานเลย จะเป็นโครเมียมแบบนี้มา มีปุ่มเฉพาะฝั่งคนขับแล้วก็ผู้นั่งต่อหน้าจะมีปุ่ม ที่เป็น smart key มาเพื่อล็อกแล้วก็ล้วงเพื่อปลดล็อกนั่นเอง แล้วก็นี่ขั้นบันไดครับผม เป็นสี ดำด้านแบบนี้แล้วก็มีการทำลวดลายนะครับ ตรงนี้มาให้เนาะ โอเค ถัดมานะครับผมด้านบนมีแร็กสีเทาให้นะครับผมแล้วก็ครีบฉลามเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเนาะ อืม ล้อหลังนะครับผมก็ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับมีการทำ ซุ้มล้อมีการ ขึ้นรูปมาแบบดีๆแบบนี้มานะครับ อือฮึ นี่เห็นไหม เออแต่ที่จริงอ่ะน่าจะทำเต็มมานะ เออแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมไปพูดถึงชุดแต่งตอนท้ายดีกว่าเพราะว่าเขาจะมีขายตัว accessory แต่งสำหรับคนที่อยากทำชุดแต่ง อืม โอเคเรามาดูส่วนอื่นกันก่อนเนาะ ด้านท้ายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น นี่เห็นป่ะเขาจะมีเขียนว่า Leader แบบนี้นะครับ อ่าฮะ ชายล่างกันชนล่างมีการปัดเงาสีดำแบบนี้นะครับผมเหมือนกับตัวด้านหน้านั่นเองแล้วก็ เออไม่ได้มีตัดโครเมียมไม่ได้มีอะไร นะครับอืม มียางอะไหล่ให้ด้านล่าง นะฮะไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าขอเพิ่มแสงนิดนึง โอเคนี่มียางอะไหล่ด้านล่างให้เนาะ อืม ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับผมก็เต็มระบบอืม จะมีเฉพาะไฟเลี้ยวอ่ะไฟถอยที่น่าจะเป็นหลอดไส้นะครับ อืมผมเห็นกลมๆด้านในแล้วก็มีไฟเลี้ยวอือฮึ แล้วก็ตรงนี้ครับที่เป็น เขียนว่า Fortuner นะครับผมจะ ไม่แน่ใจเห็นกันหรือเปล่ามันจะมีปั๊มนูนออกมาอยู่หน่อยๆนะครับ โอเคเห็นไหม <laughs> เห็นยากมากเลยนะฮะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีทำสปอยเลอร์แบบนี้มานะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาให้มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าที่ฉีดน้ำ อยู่ไหน อยู่ด้านนี้เหรอ อยู่ด้านนี้เหรอ หาไม่เจอนะครับผม อืม ยังหาไม่เจอแต่ว่าการเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยจะ ทำได้เหมือนกับรุ่นพี่มี kick sensor ให้มีเปิดที่รีโมทมีที่เปิดจากในรถแล้วก็เปิดจากที่ ล้วงเปิดนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเป็นตัวถูกสุดก็คือตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยตัว G จะเป็นเปิดฝาท้ายแบบแมนนวลไม่ได้เป็นเปิดอัตโนมัติเนาะ อ่าเราเปิดให้ดูก่อน อืม อืม เหมือนรุ่นพี่เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดอ่า เปิดแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านในมีการทำโช้ค นี่ เปิดปิด อันนี้งานแบบนี้เลยนะครับ เออ เออ เก็บงานก็ค่อนข้างดีนะครับ อืม แล้วก็นี่เห็นป่ะ เป็นผู้นั่งทั้งหมด สาม ตอนนะครับผม โอ้ เพิ่มไฟก่อน โอเค เป็นผู้นั่ง สาม ตอนนะครับผม การแขวนการพับเก็บอะไรเหมือนรุ่นพี่เลย แบบนี้นะครับผม อืม โอเค เราลองยกขึ้นก่อน เป็นแบบแขวนเหมือนกันอะดึง อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดู มันค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ ดึงปุ๊บ นี่เห็นปะมันก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ โอ้ใช้มือเดียว เราก็มาแขวน <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค ผมขอแขวนก่อน อ่ะ นี่ เห็นปะแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอปิดก่อน ไปดูด้านในกันดีกว่า ปึ๊บ อืม ด้านในดูงานประกอบของเขาครับ เออ มีทำกิมมิคเล็กๆ ตรงนี้เป็น Fortuner ด้วยนะครับ อืม ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ จะมีหนังเฉพาะตรงนี้เนาะ มีการเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานเลย นี่แบบนี้นะครับผม ตรงนี้มีระยิบระยับทำเป็นเมทัลลิกนะครับ piano black อืม ที่วางแก้วนะครับผม แล้วก็ช่องเก็บของ เฉพาะตัวที่เป็นตัว V นะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างแบบนี้ให้ทั้ง สี่ บาน แต่ถ้าเป็นตัว G รุ่นเริ่มต้นนะครับ ผมจะเป็นแค่ตัว reflect ตัวสะท้อนแสงนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกันลื่นเนาะ อืม โอ้ มีที่ล็อกเด็กมาให้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องก่อน โอเค มีที่ล็อกเด็กมาให้ อ่าฮะ ตรงนี้ซีลยางอาจจะบางไปนิดนึง อืม เวลาเราไปลุยนะครับ หรือว่าออกอีเวนต์ หรือว่าไปตามกลางเต็นท์อย่างเงี้ย เวลาฝนตกหรืออะไรเงี้ย อาจจะเข้าได้นะ <laughs> เดี๋ยวไว้ฝนตกหรืออะไรเราไป test ให้ดูนะครับ โอเค ตรงนี้มีทำเส้นโครเมียมมาแบบนี้เนาะ อืม นี่บรรยากาศด้านในเป็นอย่างไรบ้างฮะ การพับเบาะก็เหมือนกับรุ่นอื่นอะเหมือนกับหลายๆรุ่นนะครับ อ่ะ เราลืมพูดตรงนี้มี ไอโซฟิก มาให้นะครับผมทั้งสองตำแหน่งเนาะ แล้วก็เวลาจะพับเบาะ โอ้ เดี๋ยว อ่ะ มันต้องพับตรงนี้ก่อนปุ๊บ อ่ะ แล้วก็เด้งขึ้นไปเลย นี่แบบนี้เพื่อที่จะเข้าและออกรถได้อย่างง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับผม แต่ว่าที่จริงมันก็เลื่อนหน้าไปได้นะ <laughs> เผื่อผู้นั่งตอนสามนะครับ อืม โอเค อ่าฮะ ด้านในตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ กิมมิคของ Toyota เขาจะมีตัวที่ชุดแขวนของมาให้อย่างนี้นะครับ ทั้งสองตำแหน่งเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อง power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้หนึ่งสล็อตเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเสียบปลั๊ก อืม สามขามาให้นะครับ อือฮึ ช่อง เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเอง อ่ะ ไปดูด้านในต่อ ด้านหน้าเนาะครับ ด้านหน้าตรงนี้ ก็จะนี่เห็นปะประตูทุกบานก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับผมแบบนี้มีพับกระจกมาให้ มีปรับออโต้ไฟฟ้าสี่บาน แล้วก็ที่ล้วงมือ ที่วางขวดอาจจะเล็กไปหน่อยนึงนะครับ วางขวดแบบพวกชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะ ที่ใส่ของ อืม มีปั๊มนูนโตโยต้าตรงนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าไม่มีลัมบ้านะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเอนนะครับ เอนไปเอนมา อ่ะ ไม่ได้ ขึ้น ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง ยกขึ้นด้านหน้า ยก อ่า กดลงด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม เรากดดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้จากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้าย อืม เซ็นเซอร์ช่วยจอดนะครับผม แล้วก็พวกเปิดกระโปรงหน้า เปิดถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Engine Start อืม จอ ที เอฟ ที นะครับผม อืม แล้วก็พวงมาลัยจะ อืม มีการถูกตกแต่งมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เขาให้ระบบ Adaptive มานะ เออ ไม่ใช่ ระบบ อ่า Cruise Control มา แต่ไม่ใช่ Adaptive นะครับผม เป็นก้านอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ มันใช้ยากนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยจะมีทำเทาแบบนี้มานะฮะ ด้านในตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูแบบนี้เลยนะครับผม อืม มีทำลวดลายไม้ตรงนี้ด้วยนะ อ่า เราเอาให้ดูก่อน นี่เพื่อนๆเห็นลายไม้ไหม อืม อืม คือเนี่ยแหละ เท่าที่ผมคิดนะ เขาจงใจทำให้ตัวรถอ่ะ อ่า ดูผู้ใหญ่แล้วก็ดูหรูหราไปในตัวนั่นเองครับ ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ อืม เนี่ยปิดออกมาชัดเลย เห็นไหม ลายไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์หน้าจอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับผม ตรงนั้นจะเป็นปุ่มที่กดแล้วก็กระเด้งขึ้นมา เออ ออกมาสิครับ โอเค นี่แบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็โหมดการขับขี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม Eco Power นั่นเองครับผม แล้วก็ Traction อืม อึ๊บ โอเค ที่ใส่ของเหมือนเดิม ตัวเบาะเหมือนเดิม feeling อืม คล้ายๆเดิมนะครับผม ด้านบน อ่ะ ให้ดูเบาะก่อน เบาะก็จะดีไซน์ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับผมเป็นสีเทานะฮะ กระจกตัดแสงนะครับผม แต่อาจจะต้องกดปุ่มนิดนึง ด้านบนที่ใส่นามบัตรครับ แล้วก็ กระจกมีไฟให้ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเฉพาะรุ่น V อ่า ไม่ใช่เฉพาะรุ่น G ครับ จะไม่มีไฟให้ <laughs> โอเค แล้วก็ไฟด้านบนนะครับ แล้วก็ พวกไฟต่างๆที่ใส่ แว่นเนาะ อืม แอร์ด้านหลังผมลืมพูด อ่ะฮะ โอเค ตำแหน่งคล้ายๆเดิมหมดนะครับ ผมไม่ได้มีอะไร นะครับ แล้วก็นี่ อืม โอเค คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไว้คันจริงมา เดี๋ยวเราจะ เอาไปทดลองกันให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ รีวิวแบบละเอียดละเอียดกว่านี้ เพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อืม อยากให้ดู <laughs> เรากำลังถ่ายอยู่คนเพียบเลย โอเค ยังไงวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Hear me now. I won't stop till I wear the crown.
นี่ก็จะเป็นชุด Accessory นะครับ ที่จะให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อกันได้นะ มาจากของทาง Toyota แท้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่โลโก้ อ่า จะเป็นเขียนว่า Fortuner บนฝากระโปรงเนาะ ถัดมาก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังที่ชาร์จในรถยนต์นะครับผม หรือว่า แท่นชาร์จเหรอ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับผม เดี๋ยวน่าจะเป็นที่ชาร์จแหละ <laughs> แล้วก็ม่านบังแดด จี อาร์ แผ่นบังแดดด้านข้างนะครับ จี อาร์ หรือว่าไอตัวคิ้วด้านข้างนะครับ บังกระจกตรงนั้นเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยผ่อนแรง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝากระโปรงหน้าของ Fortuner ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นชุดกันซุ้มล้อ ไอ้อันนี้ก็ที่ผมบอกว่ามันเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมขึ้นมา ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเต็มขึ้นมากกว่าเดิม ถาดใส่ของท้ายรถนะครับผม อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องความเท่เป็นหลักอ่า แล้วก็แผ่นตกแต่งสแตนเลสนะครับ กันรอยขอบกันชนด้านท้ายนะครับ แล้วก็มีตะข่ายเก็บของด้านหลังรถอีก ชุด accessory ที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม รับประกันสูงสุด สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all